สวัสดีครับ ผมชื่อทัช พิชญุตม์ครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงนักร้องบ้านนอกครับ เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนียังคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่ง แต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง